สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากันเช้าเช้า มาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะพี่น้องดูค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ อันนี้เจ้าทองดำนะคะ คุณพี่ทองดำกินหญ้าอ่ะ ตัวอื่นดูค่ะเขาร่าเริงมากเลยค่ะ แมววันนี้ค่ะ ตอนเช้าเช้านะคะ ถ่ายบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะดูค่ะ อันนี้บรรยากาศยามเช้าที่โรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ อากาศดีดีค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อากาศดีดีค่ะ เช้าเช้าอากาศสดใส ได้ยินเสียงนกร้องจิบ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 นี่ค่ะ นกก็ร้องจิบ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  อากาศดีมากเลยค่ะนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณในไลน์เลยด้วยค่ะ ตอนเช้าๆมาดูน้องแมวนะคะ น้องแมวน้องแมวครูคำพันธ์เนี่ยค่ะ น่ารักน่ารักค่ะดูค่ะกำลังกินหญ้าสวยงามมากเลยค่ะ พี่ทองดำน้องกวางทองค่ะ อันนี้พี่ทองดำอันนี้น้องกวางทองดูเขากินหญ้าค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ น่ารักมากเลย เขาก็จะเล่นตามอัธยาศัยของเขาละค่ะ น้องแมวน่ารักน่ารักเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจแล้วก็มาดูน้องแมวสวยๆค่ะครูพันธ์ก็จะถ่ายภาพน้องแมวให้กับ เอฟ ซี ดูทุกวันเลยค่ะ ดูทุกวันเลย จะได้น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ